สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งภาพสวดกระปุ่น
มาเด้อมาเด้อ
ไปแข่งกันดูอันลูกไผ่กระปูน ไปดูกันลองมึงดู
โอ้ยมันเป็นกระปุ้นดอกถั่วงอก
ถั่วน้อยโพดน้องพี่
เออ
ต้องนั่นคอยบ่
นี่จริงๆคือวันนี้
มา
มื้อนี้พามาเจริญพุง
ที่มาอยู่ ลายลายลาย ลาย
ปูตั้งหน้าเหียน โค้ง
ตั้งแต่เห็นตีนเออเห็น
โค้งมาตัว
จอยสู้แล้วนะไฟนะเขาสู้มาหัน
เจอกับพามพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
หันนะค่อยเสียเที่ยงน่ะ ขีดมาแหม่
เคยย่างผ่านกล้อง
เชียงเลย
เออแม่มันไล่ลูก ถือถึงมือ
มีเบิ้ลพามเพิ่นบ่ งานนี้มีเบิ้ล
งานนี้มีเบิร์ด คุณน่ะ
ตัวเบิ้ลจักสิย่างหัวเตียงเลยบ่
จะบอกว่าพยานชงลูก
นั่นน่ะร้านชายเพิ่นอยู่ข้างล่าง เอากันไปอีกแหละสองคนน่ะ
ไปเป็นคนเข่าน่ะกูสิลาบเกี่ยว เอาอีกแล้วเข่าแล้วมาหมดแล้ว มาบ่ไหว
เขาแล้วเลยดิ
หมดแล้วให้จะไปผู้เดียวครับ
ได้ยังให้อยู่ก็น่ารูปใส่นะ
จองให้ครึ่ง
ต้องทำนี่แล้วบ่
มันลงบ่ได้ครับ
ต้องทำนี่เกี่ยวอยู่
เดี๋ยว
ขึ้นมาแน่นอนบ่
ก็น่าลุ่มหั่นดิ
เออมันมีโขกกันให้โขกคามเนาะ
บ่แล้วดอกหญ้าเต็ม
มีแต่หยา
น้องป้าก็จะได้เล่มหยาเด้
หยาบ่ป้าบัดนี้
แล้วโน่นเด้ อันนั้นเกี่ยวเรา
อันนั้นไปเอาหมองง่ายก่อน
เออ
ห้องชวนสิขึ้นแล้วเนาะ ก็เตา
ลงหายาวเลย
เลี้ยวหน้าเลี้ยวล่างเลยพี่น้อง ย่านบ่เบิดอยู่เด้ บ้านนี้มีเบิด
พุงใหญ่กว่าท้อง ท้องใหญ่กว่าพุง
ตาใหญ่กว่าท้องก็เอิ้นว่า
เบิดไว้เราคนกินน่ะ
เผ็ดเผ็ด
เด็กหน่อยกินได้เลยเนาะ มันจะได้เผ็ดมาเนาะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดอีกไง
เออ
ตอนนี้เชียงเลยมันยังไง มาพีกัดกะปิอยู่
เนี่ยล้างกินเยอะเลยนะลูก
อืม เอาบ่ไหม
ตัวซอยแล้ว
เดี๋ยวข้าวกินเด้อเฮ้ยเจ้ากินน้ำข่อยเด้อ
ว้ายก็กินแพงถุงจับ
บ่
คือจับปลาอะไร
อยากไปกอยกับไปกับเต็มจานกินบ่เบิด
จังเดียว ก็มีคนถุงจับ
เขาว่าอีแต้ กอยกินบ่เบิด
คุณน่ะห้องลูกก็ยังเต็มจานอยู่พุ่น
บ่ได้เผ็ดนะพี่อะเจ้าอย่าเฮ็ดเอา
ก็ลูกชิ้นให้ลูก
หูผูบโลด
เขาสมัคคี คืนพักเพียงเกี่ยวเขา
หวาย หากับ
มาใหม่ให้ก็ไปขึ้นหมอ
ใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง สมาชิกของช่องเสือหลาก็อย่าลืมกดไลค์
บ่วงมือลิงไว้นี่นะ
เอาบ่วงมาให้ลุงนะ ไหม
บ่วงมือลิง
เขาบ่เอาเขา
นี่
อืม
มันว่าอีแม่นั่นเว้ากับกูว่ามึงว่าป้อนเขาก็มีแต่หยา แม่มึงต้องไปเบิ่งแล้วว่าป้อนเขามึง
อืม
นี่แหละเขาเอิ้นบ่วงมือลิงพี่น้องเอ้ย มึงจังบักสังบาด
เกี่ยวเขากับบ้านไหนเนี่ยเกี่ยว
ต้องหยาบนะพี่ใหญ่หัวหัวโลด
งะ
จีเบิร์ดอันนี้ได้นี่นะ กินผักก่อนกินเสร็จทีหลัง
ไป ฮะ
อย่าลืมห่อมาเรื่องข้าวปุ้นเนาะผมไม่ได้กินเนาะ
ถ้าเราสิกินข้าวเที่ยงได้จังเมื่อนะ เพราะว่าขึ้นมาแล้วเมื่อเลยห้อง
อย่างวัดป่าอย่างนั้น ว่าที่ของโม่เพียงเดียว กับผ้าคุณจะเที่ยงไหน
เอ๊ะเขายังสิกินมะม่วง อันนี้ก็พ่อหน่อยก่อนนะ
หาตัวสวย
มึงจะกินแต่ขานะตีนโหดกินดีทำเลย
อืม อะกินของหวานต่อพี่น้อง ฮะ อ้าวกินไม่ได้ยัง หวานอยู่แตงโมนะพลังซิมดู
เบิ่งก่อนจะซิม
ยาดีไอเจ้า
ยังบ่ได้กินเลย เมื่อคืนนี่เขามา ซิวนั่นหนึ่งอีนะยังเห็นค่ะมันไปหายาดีไอแม่มันสเตะมันโม่ได้ค่ะ แต่อันเดียว ต้องเห็น
เบิร์ดพี่น้องเอ้ย
อ่า
บ่ได้บ่ยกมือก็ได้
กำลังดีใจ เบิร์ดแปะไว้
กินขึงจับไปนี่
หวานบ่ใคร
ข้าวปุ้นทุกปุกสมอง
มานั่งกินพี่ นี่เร็ว
ลองตามไหมเดียวนี่
มันหวานอยู่
อันนี้สิบเบิร์ดเลย
เอาไปให้ดำจานไผนะดำ
ปุ่นมันเสร็จง่าย
เอามาซีมึงดูดำ
เอามาดู
เออมันบ่หวานไข่ข้างกะก้อยออกเลย
แอนบอกให้พี่หน่อยมึงอ่ะ
อยากกินเลยเนาะ
อืมตอนนี้กินแหละทำเนี่ย
หวานคุณหน่อยก่อน
หึ
หวานคุณหน่อยก่อน
ช่องหน่วยแล้วผ่านนี่
เมื่อบ้าน
ฮะไข่เหรอ
โอ้ยมึงก็บ่ยาดีไอ
เวลากินคือบ่เห็นเจ๊สายแดงเนาะอยู่ทางไหนเนาะ
จ้อย มึงก็บ่ยาดีไอ
เออได้กินอยู่เนาะสนะ
สบาย
โอ้ยกูบ่กินมังม่วงน้ำเขากันเลย
แซ่บบ่ด
จาง
ำเอาความจริงมาบอกเลยนะ
มาไม่เคยมึงพันนี่ก็ด
กูพานว่าปอเฒ่าน่ะบ่ได้นุ่งทรงนุ่งเสื้อ
อืม
บ่ได้ดำแต่เฮ้ย
อืม
ำบ่ได้เห็นด่างให้ก
หากบ่ได้เห็นคนในด่ามันเต้นกอดคอบักตุน
อืม
ลิง
บักต้นแล้วว่าอีพ่อเอามากะแจลูกเจ้าน่ะ
ทะเบียนยังบ่นี่
พ่อปอเฒ่าขี้
เมื่อใช้รถข่อยก็เลขลิง
ทะเบียนยังน่ะ
ยิ่งบ่เนี่ย
3272
3272
เป็นงูเห่า
อืม
บ่
งูเห่าเขาลิง
มึงก็ซื้อไปเลย32237227บ่
หากบ่ได้ใส่จงใส่เสื้อเฮ้ยหากบ่ได้ดำแต่หยังก็บ่ได้โจ่อยแต่หยังได
บ่แลม
มันเต้นกอดคอบักต้น บักหาบักต้นน่ะอ่อนอยู่
น้องดำว่าจาง ต้องเป็นใส่เกลือกินดำ
อีเวอร์
มาดู
ใส่เกลือกินมันจังสิเค็ม
มา
เอ้า
แม่เอาสิพาโม่ก่อนแม่
เอาลองมึงดูหน่อยนะ หน่อยที่สาม
ลูกมาแล้วว่ากูน่ะซื้อได้เลขซื้อเลขยังพลังเลขลิง
อีนานมันมาพอดี
กูพาเห็นบ่เฒ่า
มากยังดำ
เออ
ไปอยู่น้ำเขาน่ะ
เนี่ยนี่นะ
บักตานบ่ บักตานบ่
เอาไปป้าอยู่พูดยังล่ะ
เฮามักเลงมาก
ไปตาสีหวานบ่ทอน
โอ้ย เออ กินอยู่บ่ได้เลิกปาก
เห็นได้นะผู้ใหญ่
เพิ่นเอาเพียงใหม่
เพียงได้ก็ตามจะเอาให้ใหม่เห็นได้เอา
ตูเอา
เออ
โอ้ย
ตาท่อน
อาจารย์มาคืน อีเมลเราอีฟ้าเฮาไป
บักดำนี่กับละสาวนี่เข้ากันแหละ
สีเดียวนี่นะนี่
สีเดียวกับ
กระดาษในโทรศัพท์นี่
เอาเป็นลูกลูกโกด
ไปทำกันนะเขาหาลูกแม่
อืม
กบใหญ่กูมาพักกูว่ากบคือกันเพื่อนน่ะกูกินน่ะหมักโม่
อีพาไปโผล่มองชวนมังโม่อยู่ใส่
บ่ซื้อซับไล่ไปเรื่อย
มองได้ด้วยมองโม่
มันมามังโม่บ่
หมักโม่ยังเจ้านั่นคือบ่หวานแท้บ่
เราก็ต้องต้นกลางต้นต้นกันเองนี่แหละเรา
หน่วยนี่กับบ่หวานดิพลัง
โอ๊ยว่าแต่เล่าหันลูกแต่บักต้นยังน้อยบักต้นไปลูก
เรื่องเขาไปแจกหวาน
เล่าจะห้องสั่งต้นน่ะ
เฮ้ยเก็บของกูจอย
ลุงวางเห็นเดินไทยบ่
เอาพลังหวานอยู่หน่อยเนี่ย สำคัญ
กูบ่ได้กินตัวก่อน
พ่อสำคัญ พ่อปันกันกับเหมือนกัน ใหญ่ไปปั่นยัง กระดูกบ่ อาดาม
แม่ เออพ่อ ให้ร้านชาจะไหนกว่า กระดูกหมูนะผู้อยากได้กระดูกหมูนะ
เอาทิมาทางนี้ติเหอะ
มาเอาที่ด่า
งอแม่เอาให้แน่ คันแห้งแล้วมันบ่ได้กินเด้อ
เออ
เอาเป็นพ่อว่างไว้